สวัสดีค่ะแฟนคลับน้องไรอัล กาจบัณฑิต และเพื่อนๆช่องเจ๊เกียว สตอรี่ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้แอดมาแสดงความยินดีกับน้องไรอัล กาจบัณฑิต อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงครูเพลงที่แต่งเพลงให้น้องไรอัล กาจบัณฑิตได้ถ่ายทอดออกมาให้แฟนคลับทั่วไทยได้ฟังเพลงเพราะๆจากเสียงหวานๆนุ่มละมุนของลูกชายแห่งชาติ จากเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง แล้วน้องไรอัลก็ได้เป็นตัวแทนรับรางวัลผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ยินดีด้วยกับผู้ประพันธ์และผู้ร้องนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะคะ จากการที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ทางครูเพลงผู้แต่งได้พูดถึงที่มาของการได้ประพันธ์เพลงนี้ออกมา ช่องเจ๊เกียว สตอรี่ต้องขออนุญาตนำมาแชร์ต่อนะคะ เพื่อให้แฟนคลับน้องไรอัล กาจบัณฑิตได้ฟังกันค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากในฐานะนักแต่งเพลงคนหนึ่งที่ได้มารับรางวัลชนะเลิศทางสายลูกทุ่ง หลังจากที่เคยได้รางวัลแต่งเพลงทางสายสตริงไปแล้ว และรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เน้นย้ำไปที่การใช้ภาษาไทย ภาษาของชาติเราด้วย ยิ่งภูมิใจครับ ผมเป็นนักแต่งเพลงสตริงที่เคยได้รางวัลจากการแต่งเพลงสตริงแจ๊สให้เฉลียง แต่งเพลง อาร์ แอนด์ บี ให้บีพีรพัฒน์ เคยเหมือนกันที่แต่งลูกทุ่งบ้าง ที่มาของการมาแต่งเพลงลูกทุ่งคราวนี้ก็คือ พอได้ยินเสียงของไรอัล และได้สัมผัสความน่าเอ็นดูของนิสัยใจคอในรายการทีวีแล้ว ก็รู้สึกอยากแต่งเพลงให้เขาเลย เด็กดีมีความสามารถต้องส่งเสริมครับ ตั้งใจแต่แรกว่าจะแต่งเพลงนี้ให้เขาร้องและให้รายการชิงช้าสวรรค์นำไปใช้ได้เลย เพราะเนื้อหาพูดถึงเพลงลูกทุ่งกับเยาวชน ไรอัลเองก็ยังเด็กวัยใกล้เคียงกับเด็กๆชิงช้าสวรรค์ ไรอัลเขาบันทึกเสียงเสร็จ ทางรายการก็นำไปให้แชมป์ชิงช้าบันทึกต่อเลย ก็ดีใจที่เด็กๆชาวลูกทุ่งมาร้องเพลงนี้กัน และเพลงนี้ได้บอกเล่าเรื่องราว ไม่เพียงแค่ลำพังตัวตนร้องเท่านั้น แต่บอกบริบทรอบๆชีวิตบรรยากาศต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคนลูกทุ่งไปด้วย นี่เป็นข้อความที่คุณประภาสชนสรานนท์นักแต่งเพลงให้น้องไรอันได้ร้องนะคะ และต่อมาก็จะเป็นข้อความของน้องไรอันค่ะ น้องไรอันกาจบัณฑิตก็ได้บอกว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ที่เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่ง ชนะเลิศการประพันธ์คำร้อง เพลงไทยลูกทุ่ง เพชรในเพลง ในปีนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประภาสมากๆครับ ที่ประพันธ์คำร้องดีๆ ให้ผมได้ถ่ายทอดออกมา ซึ่งเพลงนี้ผมชื่นชอบตั้งแต่ได้ยินครั้งแรก เป็นการใช้คำสละสลวย เป็นการเล่าเรื่องราวที่ตรงกับชีวิตจริงของผมด้วย เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักในเพลงลูกทุ่ง และเป็นชีวิตของคนลูกทุ่งคนหนึ่งอยู่แล้ว รู้สึกภาคภูมิใจมาก นอกจากได้รับเกียรติในการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงนี้แล้ว ยังเป็นผู้แทนในการรับมอบรางวัลนี้ด้วย เป็นเกียรติกับชีวิตมากๆครับ น้องไรอันได้พิมพ์ข้อความนี้ด้วยความที่ดีใจอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันกาจบัณฑิต และก็ผู้ประพันธ์เพลงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแอดก็เคยได้ทำคลิปมาร่วมแสดงความยินดีไปแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่ง ก็ดีใจมากๆนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเพราะน่าฟังมากๆ ก็สมแล้วนะคะกับรางวัลอันทรงเกียรติทรงคุณค่า ขอแสดงความดีใจด้วยอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้แอดก็นำข้อความดีๆ และร่วมแสดงความยินดีมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ อีกรอบหนึ่ง ก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆท่านก็คงจะได้เข้าไปอ่านบ้างแล้วนะคะ และแอดก็นำมาอ่านให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ